อุ้ยโอ้โห เบิ่งเอาใส่หลายแซ่บหลาย
มันทำนี่มันก็ไปหมดเลย
เบิดบ่เนี่ยกว่า ผมกูบ่เหลือเลยแท้
ตอนนี้ปวดหัว
เอามีดลงมามีดลงมา
เอา
แม่คือหลายเนี่ยวะ เอาอันปันกระป๋องเลย มีสอนบ่มีสอนบ่เอาสอนมาไหน ทักออกกันหลายคนเลย
เออใส่แพ้เป็นหยังดอก
หลายโพด
เออ
ของแม่ลงมา
ไอ้หยังอ่ะ
ชูรสเนี่ย
รถบ่หลายดอก
เออว่าเป็นหยังเฮียว่าเป็นหยัง แต่ว่าเรื่องอื่นเนี่ย
เด้อพี่เอวกินตำบักหุ่งครับ ตำบักหุ่งครับไอ้ยำปลากระป๋อง ฝีมือไอ้พี่แอดนั่นล่ะ แซ่บแซ่บอ่ะ แซ่บไปเลย แซ่บย้อนผงชูรสบ่วะ ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายพี่เอว ย่านน้ำหนักขึ้นบัก
เฮาเฮ็ดงานซุมื้อ
80 โลอยู่
ขึ้นก็สร้างหัวมันตัว เฮาเฮ็ดงานเนี่ยบ่แม่นว่าเฮาบ่เฮ็ดงาน ผู้นอนอยู่ซื่อๆเป็นหยัง
ฮะ โอ้ย เบิ่ง สุดท้ายเจ้าพี่เอ๋ว
ครับ ใครขึ้นอื่นเนาะครับ
กินอย่างเดียวแล้วไม่สนใจเลยมาฮอดเบิ่งกล้อง
สิบ่ทันหมู
อ๋อไปท่านมาท่านให้หลายไป
จำบ่ให้ถ้าเพิ่นนอนเพียงครึ่งหนึง
ลงร่าง
ครึ่งหนึงไหมเออ
ส้มตำขาดคนนี้บ่ได้เนี่ย ขาดพี่เอ็ดบ่ได้
มื้อนี้บ่แม่นฉันนะ
หยุดเก้ามื้อจะพาไปหาปลาอยู่ยังวะ
บ่ไปค่ะลงกี่ตัวบ่เอา
ยังวะบ่ไป ฮอดขาง <laughs> ถีบโลก
กินอยู่แต่ว่าบ่ไป หามากินมากิน แต่บ่ลงกี่ตม แล้วก็ ปลาเป็นบ่เอาเอาแต่ปลา